ไปไปดูดูเท่าดูเช่นชาวบ้านจะู่ทะเลี้องกันมากเลยมากเลยลูเอาฉะนั้นเวลาคนเล่าจะผาดภุ่งใจอนไรเนาะดเบล่าโซอมาไหน เสนอเลยกองยำน้ำแนวใส่จุกวสบายดีพี่เพิร์สบายดีเนาะเมื่อในผมกับ่องโตายเซลยวมิดเนาะเมื่อในอากาศใส่เมื่อในอากาศสีพับเมื่อบบานนาการาเมืองสองคนเนาะแสงซ้อนและเขตห้องนี่แหละแต่ แต่ก็แต่ก็ต้องใส่ปา้ปาปักเนาะเพราะว่ามีมาตรการโควิดสิ่งกเนาะก็ออะกเลยต้องใส่ถ้าปด็ดกันเลย เบ่โชกโบวมาไหนบวเลยต้อง่มาดาโชมา้ปะยกัเน่นีเนาะเมื่อเนการิไทยละไทยอนนเนาะให้เบิ่งไทยแบบว่าล่างบ้านล่างบ้านเนาะถ้าเบงถ้า พาเบิรนคาส้มตามส้มกันเน่อยขอกอบใจหน่อบ